จากร่างซ้ายไปร่างขวาทำยังไง เราเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากอันแรกครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิดประตูเข้าห้อง Fitness ก่อนครับ หรือจะไปวิ่งกลางแจ้งก็ได้ครับ วันนี้เราจะมา cardio กันครับ ด้วยการวิ่งแบบง่ายๆ แต่ก่อนที่เราจะวิ่งครับ เราจะต้อง warm กันก่อนครับ ไม่ว่าคุณจะบิดขวาบิดซ้าย หรือว่าเอาขาด้านหนึ่งมาด้านหน้าครับ แล้วทำการย่อครับ เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ทั้งหน้าขาและหลังขาครับ ท่านี้ครับก็จะเป็นการยืด hamstring ครับ ขาที่ยืดต้องตึงนะครับทำทั้งสองข้างครับ เพื่อให้ hamstring คือกล้ามเนื้อด้านล่างขาของเราเนี่ยทำงานครับ จะได้ไม่บาดเจ็บนะครับท่าต่อไปครับก็ยกขาขึ้นมาครับท่านี้ต้อง balance ให้ดีครับ เอาละครับ พร้อมแล้วครับ ถอดแว่นได้ จากนั้นครับเดินไปที่ลู่วิ่งเลยครับ แล้วกด go ครับ ส่วนใหญ่ครับลู่วิ่งเหล่านี้ครับจะเริ่มต้นทำงานที่ความเร็วที่ 0.8 ซึ่งก็จะเป็นความเร็วที่ค่อนข้างช้าเนาะแต่เราไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆ warm up ไปก่อน พอเราเคยชินในระดับหนึ่งแล้วครับ ประมาณ 2-3 นาทีค่อยปรับความเร็วไปที่ 3 ครับ เดินเร็วขึ้นครับ แต่เร็วไม่มากครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นครับ แล้วก็อยากเผาผลาญแคลอรี่นะครับ เราก็ลองปรับครับ ปรับความชันไปที่ 10 นะครับ แล้วก็ความเร็วที่ 4 ครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับ ดูนะครับ ผ่านไปแค่ 20 นาทีครับ เปียกโซกแล้วครับ แล้วเมื่อเราดูครับตัวสมาร์ทวอทช์ของเราครับที่เราใช้ครับ heart rate ก็ขึ้นมาอยู่ในโซน 2 ครับ ซึ่งเป็นโซนที่กำลังดึงไขมันขึ้นมาเผาผลาญได้เป็นอย่างดีครับ เมื่อเราร่างกายแข็งแรงได้ในระดับหนึ่งแล้วครับ ถ้าเราไหวครับ ปรับความเร็วเพิ่มขึ้นครับ ให้เรากระตุ้นหัวใจให้เต้นเร็วมากขึ้นนะครับ เร่งการเผาผลาญไขมันของเราครับ ก็จะเป็นการทำงานแบบ cardio นะครับ ให้เหงื่อออกอย่างมากที่สุดเลยครับ วันนี้ครับก็ผ่านไปแล้ว 55 นาทีครับ ก็มา cool down สำหรับผมเนาะ ก่อนที่จะ cool down ครับ พอเดินเสร็จปุ๊บก็ทำท่าเดิมครับ ยืดขาครับ ยืด hamstring ที่เราได้ใช้งานกันไปเมื่อสักครู่นี้ครับ พอเราเหนื่อยมากๆครับ การ balance อาจจะไม่ดีครับ เอามือแตะกระจกได้ ดึงขาขึ้นมาครับ ที่สำคัญผลักขาไปด้านหลังครับ ให้กล้ามเนื้อขาด้านหน้าเนี่ยได้ทำงานทั้งสองด้านเลยนะครับ อย่าทำแค่ด้านเดียวนะ จากนั้นครับทำท่าเดิมอีกครั้งครับ ยืด hamstring ครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ ตึงเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ย่อหลังไม่โก่งโค้งนะครับ พยายามทำให้หลังตึงทำอย่างเงี้ยทั้งสองข้างครับ เย่เสร็จเรียบร้อยครับ